นำตัวมาส่งให้เราที่สนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แล้วขั้นตอนหลังจากนั้นนะครับเมื่อมาถึงสนามบินแล้วจะมีขั้นตอนอย่างไรต่อครับ
หลังจากนั้นท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มอบหมายให้ตำรวจกองการต่างประเทศอินเตอร์โพลของประเทศไทยเรา ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ครับจัดกำลังในการมอบตัวแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนการเข้าเมืองของตำรวจตม.ครับ
จากนครศรีธรรมราชมากรุงเทพค่ะใช้ 430 หรือว่าใช้แอร์บัสค่ะ
อ๋อไม่ครับเราจะมีการพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาที่นั่นนะที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ เสร็จแล้วก็จะนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำนครศรีธรรมราชครับหลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการของราชทัณฑ์ว่าจะคุมขังที่นครศรีธรรมราชหรือจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับ
แล้วอย่างตัวตำรวจหญิงที่ช่วยเสี่ยแป้งตอนนี้เราพอจะทราบข้อมูลแล้วไหมคะว่าเป็นใคร
ตำรวจไหนครับ
มันมีข้อมูลว่ามี
ดาบตำรวจหญิงอะค่ะ
อ๋อเขาถูกดำเนินคดีไปแล้วนี่ครับ
มาจาก
ทางกองบัญชาการทางเรือนจำนครศรีธรรมราชเขาก็จะพิจารณาเองว่าเขาจะคุมขังที่นั่นหรือเขาจะมาขังส่วนกลางอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งวันนี้ทางท่านผู้บัญชาการเรือนจำนครศรีธรรมราชก็เข้าร่วมประชุมกับเราแต่ถ้าหากว่ากรมราชทัณฑ์พิจารณาและเห็นว่าสถานที่คุมขังในพื้นที่ของเรือนจำนครศรีธรรมราช ไม่ปลอดภัยก็จะพิจารณาจะย้ายที่ไหนก็ถ้าจะขอกำลังที่ตำรวจเราก็พร้อมที่สนับสนุนครับ
ในขั้นตอนการส่งมอบตัวผู้ร้ายเนี่ยค่ะเราได้มีการจัดวางกำลังอย่างไรบ้างคะว่าอาจจะมีการชิงตัวผู้ร้ายหรือเปล่านี่เรามีวางกำลังอย่างไรบ้าง
ครับอันนี้ตำรวจภูธรภาค 8 เราได้มีการเตรียมแผนและก็จัดกำลังดูแลในเรื่องนี้แล้วครับ
ในส่วนของเอกสารการส่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับก็เรียบร้อยครับในการประสานงานวันนี้เราก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละหน่วยต่างๆที่ในการปฏิบัตินั้น มีอะไรที่ ยังไม่เรียบร้อยหรือจะให้ดำเนินการแก้ไขอย่างไรก็จะตรวจสอบจากทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่ง ช่วงที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผมเองก็ได้ไปประสานงานกับทางตำรวจอินเตอร์โพลของอินโดนีเซียแล้วก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ไปขอบคุณทางรัฐบาลของอินโดนีเซียที่ให้ความร่วมมือและก็จับกุมผู้ต้องหากับเราในครั้งนี้ครับ
หมดแล้ว
ที่นครศรีธรรมราชยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างตรงนี้เรากังวลเรื่อง ความปลอดภัยไหมคะว่าที่ผ่านมามันก็มีการหนีออกไประหว่างอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะท่านก็ เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับท่านก็กำชับทางกรมราชทัณฑ์ให้ดำเนินการ ให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ คุ้มค่านะครับเนื่องจากว่ามีพฤติการที่เคยหลบหนีมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์ในการพิจารณาในส่วนนี้ครับ
แผนขึ้นหน่อย
เห็นว่ากรมราชทัณฑ์บอกว่าจะไม่มีการนำตัวไปคุมขังที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยค่ะ
อ๋อนี่เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์นะคือโดย